โรงเรียนชุมชนบ้านเชียงบาน ยินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยือนด้วยความยินดียิ่งค่ะ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านเชียงบาน ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบหก เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตั้งอยู่เลขที่ สามสองหก หมู่ สี่ ตำบลเชียงบาน อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา มีเนื้อที่ สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ครูและบุคลากรพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นักเรียนได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ เป็นคนดีและมีความสุขบนวิถีพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำปัญญา พัฒนาชุมชน เอกลักษณ์ของโรงเรียน สืบสานวัฒนธรรมไทยลื้อ อัตลักษณ์ของโรงเรียน รักความเป็นไทย ข้อมูลบุคลากร ปัจจุบันมีนางสาวอัมพรวงใหญ่ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีครูผู้สอนจำนวน เก้า คน ครูมาช่วยราชการจำนวน หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน หนึ่ง คน ครูอัตราจ้างที่จ้างด้วยงบประมาณจำนวน หนึ่ง คน ครูต่างชาติสอนภาษาอังกฤษจำนวน หนึ่ง คน ครูธุรการจำนวน หนึ่ง คน และนักการภารโรงจำนวน หนึ่ง คน รวมทั้งสิ้น สิบหก คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับอนุบาลมีจำนวน สามสิบแปด คน ระดับประถมศึกษามีจำนวน หนึ่งร้อยสิบหก คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน ด้านการกำหนดนโยบายบริหารจัดการสถานศึกษา จัดให้มีการประเมินและตรวจสอบคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียน โดยใช้มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน และมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัย เพื่อการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน เป็นตัวเทียบเคียงความสำเร็จของการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพการบริหารการจัดการของผู้บริหาร และคุณภาพการจัดการเรียนการสอนของครู ใช้ข้อมูลผลการดำเนินงาน ผลการประเมิน เพื่อการวางแผนดำเนินงาน พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยการมีส่วนร่วมของคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง สร้างความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ศิษย์เก่า ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม ให้ให้ความสำคัญและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง การร่วมกิจกรรมกับชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ทำให้โรงเรียนและชุมชน มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พึ่งพาอาศัยกัน สนับสนุนการดำเนินงานของกันและกัน ทำให้การทำงานต่างๆ เป็นไปโดยราบรื่นและประสบผลสำเร็จ ด้านการบริหารการจัดการเรียนรู้ บริหารการพัฒนาหลักสูตร ส่งเสริมให้คณะครูนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้ มีการตรวจสอบ ทบทวน และปรับปรุง เปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม รายวิชา เวลาเรียน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้เหมาะสม และจัดทำรายงานการใช้หลักสูตรทุกสิ้นปีการศึกษา บริหารการจัดการกระบวนการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูทุกระดับการศึกษาและทุกกลุ่มสาระ จัดกระบวนการเรียนรู้ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ เรียนรู้ผ่านกระบวนการคิด และการลงมือทำด้วยตนเองของผู้เรียน แหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา สนับสนุนการใช้แหล่งเรียนรู้ ทั้งในห้องสมุด ห้องเรียน ห้อง ไอ ซี ที การจัดกิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ มีกิจกรรมหลากหลาย ให้นักเรียนได้ปฏิบัติ การทำกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การเรียนดนตรีพื้นเมืองจากวิทยากรภายนอก การสืบสานวัฒนธรรมไทยลื้อ ตีกลองสะบัดชัย ฟ้อนนก รำดาบ กิจกรรมเข้าค่ายศิลปะ โดยวิทยากรภายนอก แหล่งเรียนรู้นอกสถานศึกษา ดำเนินงานตามกิจกรรมการทัศนศึกษานอกสถานที่ ทุกระดับชั้นในทุกปีการศึกษา สนับสนุนให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และสืบค้นความรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดระบบการนิเทศการจัดการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมให้ครูพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนด้วยกระบวนการนิเทศภายใน และส่งเสริมให้ครูมีการพูดคุย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เทคนิค ประสบการณ์ แนวทางการจัดกิจกรรม ทำให้มีการพัฒนาตนเอง และพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระที่ตนรับผิดชอบให้ดียิ่งขึ้นอยู่เสมอ จัดระบบและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน กำหนดให้ครูผู้สอนทุกคนวางแผนการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ที่จัดให้ผู้เรียน โดยยึดมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดในกลุ่มสาระนั้นๆเป็นหลัก บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนรู้ของตน และเพื่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มีเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่อพ่วงออกจอทีวีขนาดใหญ่ ให้นักเรียนเห็นได้อย่างชัดเจนทุกห้องเรียน ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา บริหารจัดการงบประมาณ การเงินและสินทรัพย์ อย่างคุ้มค่า ประหยัด และเน้นประโยชน์เพื่อผู้เรียนเป็นสำคัญ ปฏิบัติตามระเบียบของทางราชการ โปร่งใส ตรวจสอบได้ บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรเข้ารับการอบรม ประชุม สัมมนา เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนาประสิทธิภาพการปฏิบัติงานอยู่เสมอ โดยผู้บริหารปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งเสริมขวัญกำลังใจและความก้าวหน้าแก่ทุกคนอย่างเสมอหน้ากัน ครูและบุคลากรทุกคนพัฒนาตนเองด้วยระบบออนไลน์ในหลักสูตรที่ตนเองสนใจ และเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาวิชาชีพ บริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อม และบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ วางแผนการใช้อาคารสถานที่ แหล่งเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่า จัดให้มีการปรับปรุง ซ่อมแซม และดูแลรักษา ให้อาคารสถานที่มั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย ส่งเสริมการดูแลรักษา สภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบ เอื้อต่อการจัดกิจกรรมและการเรียนรู้ ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการพัฒนาอาคารสถานที่คือ ทาสีอาคารโรงอาหารใหม่หมดทั้งหลัง โดยได้รับการสนับสนุนสีทาอาคารจากบริษัทสีกัปตันโคดดิ้งจำกัด โดยการประสานงานของศิษย์เก่าโรงเรียนชุมชนบ้านเชียงบาน ซ่อมแซมเปลี่ยนตัวอักษรป้ายหน้าโรงเรียน ทำกรงกั้นกันตกโดยใช้เหล็กและลวดตาข่ายที่บริเวณอาคาร สปช หนึ่งศูนย์ห้าทับสองเก้า หลังที่สอง ซึ่งเป็นอาคารเรียนของนักเรียนชั้น ป หนึ่ง ถึง ป สาม เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน ประสานงานกับ อบต.เชียงบาน เพื่อให้ติดตั้งสัญญาณไฟเตือน ลูกระนาด ทางม้าลาย ป้ายจราจร เตือนเขตโรงเรียน และลดความเร็วบริเวณถนนหน้าโรงเรียน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของนักเรียนและผู้ปกครอง บริหารกิจการนักเรียน และจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกระดับชั้น ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อช่วยกันดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อมโยงกับข้อมูลในระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ทำให้นักเรียนยากจนพิเศษได้รับการดูแลช่วยเหลือเพิ่มเติมจำนวน สิบสี่ คน งานส่งเสริมและพัฒนาวินัย คุณธรรม จริยธรรมนักเรียน กิจกรรมสภานักเรียน มีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกฝนให้รู้จักการแสดงออก มีการเป็นผู้นำ ผู้ตามในสังคม การอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข การจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมเขียนเรียงความวันพ่อ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมคารวธรรม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาสีภายใน การจัดกิจกรรมการสอนของครูแด เพื่อให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับการต่อต้านการใช้ยาเสพติด และวิธีหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง งานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ งานอนามัยโรงเรียน ได้รับความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลเชียงบาน ในการให้ตรวจบริการด้านสุขภาพแก่นักเรียน กิจกรรมของอย.น้อย การกำจัดลูกน้ำยุงลาย ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคล สำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา พัฒนาตน พัฒนางานอยู่เสมอ ทั้งในด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะ ทั้งจากการศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลอื่น เช่นในช่วงสองปีการศึกษาที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน โรงเรียนมีชาวต่างประเทศที่มีจิตอาสา ชาวแอฟริกาใต้ ชื่อ มิสเตอร์โนเรนดาพิลเล่ มาช่วยสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารให้กับนักเรียนทุกวันจันทร์ อังคาร คณะครูและบุคลากร โรงเรียนชุมชนบ้านเชียงบาน ได้มีโอกาสฝึกฝน พัฒนาทักษะการสื่อสารด้วย ส่งเสริมและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เหมาะสมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้บริหารและครูได้รับรางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข และรางวัล หนึ่งหมื่น ครุชนคนคุณธรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง เป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมการพูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวทางที่มีประสิทธิภาพในการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูและบุคลากร ผลการปฏิบัติงาน ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อเทียบกับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วมีผลสัมฤทธิ์เพิ่มมากขึ้น และได้คะแนนค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตและระดับประเทศ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เอ็น ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อเทียบกับปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วมีผลสัมฤทธิ์เพิ่มมากขึ้น และได้คะแนนค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับเขตและระดับประเทศ สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง ทุกคนมีส่วนร่วมรับผิดชอบ นำการกีฬาสู่การศึกษาทั้งระบบ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนแสดงออกด้านกีฬาและพัฒนาสู่นักกีฬามืออาชีพในอนาคต มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ โดยความร่วมมือของผู้ปกครองและภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการจัดการขยะอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม พัฒนาโรงเรียนปลอดขยะอย่างต่อเนื่อง นักเรียนตระหนักรู้เข้าใจและให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรม มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ ครอบคลุมนักเรียนทั้งกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรมอย่างหลากหลาย และมีคุณภาพ โดยเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และเข้าร่วมโครงการสร้างสุขภาวะด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ส่งเสริมให้ทุกห้องเรียนทำกิจกรรมโครงงานคุณธรรม ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบในการสร้างสุขภาวะด้วยกระบวนการพัฒนาคุณธรรม ผู้บริหารและครูได้รับรางวัล หนึ่งหมื่น ครุชนคนคุณธรรม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพะเยาเขตสอง โรงเรียนชุมชนบ้านเชียงบาน โดยผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และชุมชน มีความมุ่งมั่นที่จะร่วมแรง ร่วมใจกันพัฒนาโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข